ด้วยความคึกคักในช่วงปลายปีนี้นะครับก็ทำให้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยออกมาคาดการณ์นะครับว่าปีนี้ประเทศไทยแทนที่จะ GDP นี้ติดลบ
ค่ะ
หรืออาจจะทรงตัวไม่เพิ่มไม่ลดนะฮะก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเพิ่มขึ้นได้ 0.2% ครับส่วนปีหน้าเนี่ยคาดการณ์มากกว่าต่างประเทศที่เขาคาดการณ์เรานะครับบอกปี 65 น่าจะโตได้ถึง 3.7% ครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยระบุปัจจัยบวกนี้นะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามายังประเทศไทยเร็วกว่าที่คาดไว้จากเดิมเนี่ยคาดว่าน่าจะได้สักประมาณ1 ล้านขอไป 150,000 คนนะครับแต่น่าจะขยับขึ้นไปเป็น 180,000 คนได้ส่วนการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐยังคงทำได้ตามเป้านะครับก็เลยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้น่าจะขยายตัวอยู่ที่ 0.2% ครับจากเดิมที่คาดว่าติดลบ 0.5% ด้วยซ้ำนะครับแม้ว่าอาจจะมีปัจจัยฉุดรั้งกันบ้างไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อเนี่ยเกิดขึ้นจากราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นณตอนนี้ในตลาดโลกนะครับรวมถึงผลกระทบน้ำท่วมแล้วก็การระบาดรอบใหม่ในหลากหลายประเทศด้วยกันก็กดดันทำให้ภาวะเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะเกิดขึ้น แต่ก็มองว่าไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมาถือว่าเป็นจุดต่ำสุดของเศรษฐกิจไทยไปแล้วนะครับส่วนไตรมาส 4 ที่กำลังทยอยฟื้นตัวอยู่นี้น่าจะช่วยทำให้กลับมาเป็นบวกได้ครับ ส่วนปี 65 หรือว่าปีหน้าคาดว่าเศรษฐกิจไทยของเราน่าจะขยายตัวอยู่ที่ 3.7% นะครับแรงขับเคลื่อนหลักก็คือการฉีดวัคซีนเกิน 70% รวมถึงการส่งออก นี้ขยายตัวได้ดีในปีนี้นะครับและยังคงเดินหน้าต่อเนื่อง ส่วนการใช้จ่ายครัวเรือนเองก็เริ่มฟื้นตัวจากจุดที่ต่ำสุดมาก็คือช่วงไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมานะครับ ยืนยันว่าเศรษฐกิจไทยยังไม่เข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อสูงสวนทางกับเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงหรือที่เขาเรียกว่า stagflation นั่นเองนะครับ เงินเฟ้อปี 65 เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 1.6% แต่ว่ามันต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขหนึ่งครับเรื่องของราคาน้ำมันโลก
ครับ
ค่ะ
ที่จะต้องไม่เกิน100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
อืม
ณตอนนี้เนี่ยมันขึ้นไปทดสอบ 80 กว่า 90 นี่ฮะ
อืม
ค่ะ
ถ้าไม่เกิน 100 ต่อเนื่องยาวนานอันนี้ไม่มีปัญหาเงินเฟ้อน่าจะอยู่ระดับนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านการเตรียมความพร้อมสนามบินแล้วก็การจราจรทางอากาศครับเดี๋ยวเครื่องบินจะเข้ามามากขึ้นทางบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยก็ออกมาเตรียมความพร้อมนะครับยืนยันว่าพร้อมในการให้บริการเที่ยวบินเนี่ยคาดว่าจะมีเฉลี่ยวันละ 900 ถึง 1,000 เที่ยวบินนะครับก็น่าจะเพิ่มขึ้นจากเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้อีกประมาณสัก
ค่ะ
1.4% ไม่เยอะมากครับแต่ว่าถ้านับเป็นเที่ยวบินต่อวันเนี่ยประมาณสัก 27,000 กว่าเที่ยวบิน
ครับ
นะครับ ส่วนบวท.นะครับบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยก็ยังคงรักษามาตรฐานการให้บริการทางการจราจรทางอากาศให้มีความปลอดภัยในทุกเที่ยวบินแล้วก็ซ้อมแผนฉุกเฉินเอาไว้รองรับด้วยนะครับส่วนบุคลากรที่ทำหน้าที่ตอนนี้ฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า 90% ครับ